วันนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ครับผม คนเยอะมากพี่แล้วก็แบบแฟนวันพีซคือรวมตัวกันมาวันนี้เยอะมากจริงๆครับผมเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราจะรักวันพีซได้เท่ากับคนที่มาวันนี้หรือเปล่าเลยครับแต่ว่าเป็นการ์ตูนที่สนุกมากเป็นอนิเมะที่สนุกจริงๆครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูพร้อมกันครับผมวันที่ 25 สิงหาคมนี้ครับผม
ซึ่งเราก็เป็นแฟนยกตัวยงของวันพีซเลยใช่ไหม
เหมือนว่าเกิดมาพร้อมกันก็ว่าได้ครับ
เออ
ติดตามมา 25 ปีแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็วันพีซ25 ปีแฟนก็25 ปีครับผม
ครบรอบ25 ปีพร้อมกันมันมีความรู้สึกแบบยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าอยากจะมีปีที่ 26 27 ต่อ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะจบปีไหนไงไอเราก็ไม่อยากให้จบไงครับอยากอยู่ดูไปเรื่อยๆ
เออ
ใช่ครับผม
เราไปชื่นชอบตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ
ความจริงชอบทั้งลูฟี่ทั้งชอปเปอร์ครับผมถ้าตอบผู้หญิงก็จะตอบว่าชอบชอปเปอร์ครับผมเพราะว่ามันน่ารักครับ เราอยากจะกลายร่างเป็นอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ ถ้าตอบแบบเพื่อนๆผู้ชายก็ชอบลูฟี่ครับผมเพราะว่า รักพวกรักพ้องไงเหมือนเราอะไรประมาณนี้ครับผม
เป็นตัวยังไงบ้างคะจะได้ดูก่อนใครเลยวันนี้
ก็ น่าจะสั่งป๊อปคอร์นรอแล้วครับผมแล้วก็น้ำอัดลมเรียบร้อยแล้วครับ เข้าไปผมก็ดูโซยโซยโซยรับรองแล้วกลับไปผมก็จะแบบไปแซวแซวเพื่อนแกล้งแกล้งจะ spoil ใช่ครับผม
เห็นว่าขิงเพื่อนไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแฟน
ขิงเรียบร้อยแล้วครับผมขิงขิงตั้งแต่รู้ว่าจะได้รับเกียรติมาดูเรื่องนี้ต้องใช้คำนี้เลยเพราะว่าแบบทุกคนคือแบบตั้งหน้าตั้งตารอเรื่องนี้จริง ๆ ครับผมใช่
แล้วพอเดินทางมาถึงตอนจบแล้วอะไรเงี้ยค่ะแฟนรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกใจหายครับผมก็อย่างที่บอกว่า เราอยากเห็นแก่ตัวไงเราอยากจะแบบอยู่กับเขาไปเรื่อยๆอ่ะจนแบบเราแก่แล้วอะไรพวกเนี้ยแล้วเขาค่อยจบได้ไหมแต่คิดไปหลายมุมก็แบบบางคนก็อยากให้จบแล้วอยากรู้ว่าแบบมันคาใจไงว่าแบบตอนจบจะเป็นยังไงวันพีซมันคืออะไรอะไรประมาณนี้ครับผม
เรามีลุ้นตอนจบไว้บ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
ลุ้นตอนจบไหมฮะ
ผมอะคิดว่าตอนจบมันน่าจะแบบหักมุมหน่อยๆปรากฏว่าวันพีซอาจจะไม่ได้สมบัติอะไรเลย อาจจะเป็นแบบแค่สั่งสอนประสบการณ์ที่แบบให้เราลุยให้รู้จักคำว่ามิตรภาพ ให้รู้จักคำว่าสามัคคีอะไรแบบนี้อาจจะแบบต้องรอดูครับผม
เราอยากให้จบแบบไหนครับเปลี่ยนแปลน
อยากให้จบแบบ วันพีซเนี่ยอย่างที่บอกไปครับผม คือคำว่าเพื่อนคำว่าสามัคคีสุดท้าย ที่ผ่านมาวันพีซอาจจะแบบเป็นแค่สิ่งที่ชักจูงให้เราอะอยู่กับเพื่อนรักเพื่อนแล้วก็ไปพร้อมกันมากกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
ฝากหน่อยครับแฟนครับใครที่อยากมาดู
ครับผมก็ฝาก One Piece Red Film เอ้ยครับผมฝาก One Piece Film Red นะครับผมทุกวันที่ทุกวันไม่ใช่ทุกวันเบอร์เนี่ยฝาก One Piece Film Red ครับผมวันที่ 25 สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผม ใช่ครับ
มาใครนะ
เหงื่อแตกเลย
ตื่นเต้นไม่ได้ออกงานนานใช่ไหม
ตื่นเต้นใช่
หายไปประมาณเท่าไหร่แฟนที่เราไม่ได้ออกอีเวนต์เจออะไรกันประมาณนี้ฮะ
ความจริงช่วงนี้ก็จะได้เจอกันบ่อยอยู่ครับผมแต่ว่า ถ้านับว่าระยะเวลานานมากไหมก็ตั้งแต่โควิดอะครับผมก็ซาซาไปก็ไม่ได้เจอก็ได้พูดคุยกันทางไลฟ์ ใน Twitter ทางสื่อโซเชียลต่างๆ มากกว่าครับผม
จริงๆหายไปนี่คือแบบไปทำอะไรยังไงบ้างแฟน
ก็มีซุ่มซ้อมครับผมคอนเสิร์ต Million Boy Concert นั่นเองครับผมซึ่งก็จะใกล้เปิดขายบัตรแล้ว แล้วก็ใกล้ถึงวันโชว์แล้ว ตอนนี้ทุกคนก็ 8 คนพี่ๆ8คนก็คือซ้อมกันหนักมากอย่างเพิร์ธเมื่อวานที่มีคุยใน space ก็บอกว่าที่เพิร์ธหายไปเพิร์ธก็ซ้อมเหมือนกัน ใช่ครับผมผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะทำออกมาให้มันดีที่สุดอยู่แล้วครับ
นอกจากซุ่มซ้อมคอนเสิร์ตแล้วคือมีแบบว่าซุ่มซ้อมทำเพลงตัวเองอย่างนี้มีไหมฮะ อุ้ย
ไม่รู้ครับ อันนี้ผมไม่รู้เลยครับ
เออ
มีถามว่ามีไหมก็ ยับให้ว่ามีคุยกับพี่แกงอยู่บ่อยครั้งตอนนี้ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับผม
พี่แกงจีบเหรอคะหรือยังไงเอ่ย
อะไรนะครับ
พี่แกงจีบไปทำเพลงด้วยเหรอคะ
เหมือน เราเคยร่วมงานกับพี่แกงหลายรอบแล้วครับ ผมก็เลยเป็นพี่ที่สามารถคุยได้ทุกเรื่อง แล้วพอคุยไปคุยมาบางทีมันมีไอเดียผุดขึ้นมาปุ๊บก็อยากจะลองทำกันเพื่อความสนุกอะไรพวกนี้มากกว่าครับผมใช่ครับ
อย่างตอนนี้พี่แกงก็ปั้นเด็กแบบหลาย ๆ คนมากเลยนะมีโอกาสไหมที่เห็นแฟนอยู่ในสังกัดพี่แกงส้ม
โอ้ยเห็นแฟนอยู่สังกัดพี่แกงส้มเลยเหรอครับ
เออ
เดี๋ยวทางขวามือผมมันจะกระตุกเอา ไม่ไม่ครับ เหมือนพี่แกงเหมือน จะเป็นแค่งานเพลงโดยเฉพาะเหมือนจะแบบเขาไม่ได้อยากจะดูแลเรา หรือว่าอะไรพวกนี้เขาแค่แบบสนุกที่เวลาได้ร่วมงานกันสนุกที่แบบเวลาได้นั่งพูดคุยกันในห้องเขาอะไรมากกว่าครับผม
แสดงว่าก็
ไม่ได้คิดกันเชิงธุรกิจอะไรเลย
มีโปรเจกต์ทำเพลงด้วยกันอยู่ตอนนี้
ก็มีครับผมแต่โปรเจกต์ล่าสุดก็จะเป็นของ Rearrange เพลงเกี่ยวกับคอนเสิร์ตมากกว่าครับผมตอนนี้ คอนเสิร์ตมาก่อนครับ
นะคอนเสิร์ตเนี่ยเลื่อนมานานแบบนานมากอย่างเงี้ยเราแบบรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ความจริงเรารู้สึกว่าเรากดดันกว่าเดิม เพราะว่าพอมันมีระยะเวลาการซ้อมมากกว่าเดิมเท่ากับเราต้องทำให้ดีกว่าเดิมครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอมันเลื่อนไปปุ๊บ plan ที่ผมวางเพลงไว้เพลงเดี่ยวของผมอะครับ ผมลบทิ้งหมดเลย เพราะว่าพอมันผ่านไปปีกว่าเพลงใหม่ๆมันเพิ่มขึ้นมาเยอะเราก็อยากจะแบบ เอาเพลงที่แบบมัน mass คนดู แฟนคลับสนุกไปกับมันได้อะไรพวกนี้ครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยก็เริ่มจะ rearrange เพลงใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วครับ
อย่างเช่นเพลงอะไรคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงๆไม่ได้เลย
ก็ไม่ spoil
บอกเพลงที่เพลงเก่าที่ rearrange ไว้แล้วได้ เพราะว่าจะไม่ได้เอาขึ้นโชว์ก็พวก ของพี่โต้งซาวไซด์อะไรพวกนี้ครับผม
คือต้องเปลี่ยนหมดเลยเหรอ
ใช่ผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมเปลี่ยนครับ เพราะว่าอยากให้มันอัปเดตอยู่ตลอดเวลามากกว่า
list เพลงใหม่เพิ่มมาประมาณกี่เพลงครับแฟน
ก็ระยะเวลาโชว์เดี่ยวมันมีจำกัดจำนวนเพลงอยู่แล้วครับผมแต่ว่าขอไม่บอกแล้วกันว่ากี่เพลง แต่บอกว่ายากมากๆ ต้องทำให้ได้ ใช่ครับ
อย่างตอนนี้ซ้อมหนักมากไหมครับ
ซ้อมหนักครับผมแล้วก็มีออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยพอรู้สึกว่า พอโควิดผ่านไปถึงแม้ว่าเราไม่ได้ติดอะแต่ว่าเราเหนื่อยง่ายขึ้นเพราะว่าด้วยความที่แบบนั่งนั่งนอนนอนกินกินอะไรพวกเนี้ยมันทำให้เราเหนื่อยง่ายขึ้น แล้วประกอบกับเพลงที่ผมจะไปโชว์เนี่ยมันต้องเหนื่อยยากๆหน่อย ใช่ครับผมก็เลยต้องมีการวิ่งไปร้องเพลงไปหรือออกกำลังกายหลังๆก็จะมีการเตะบอลเพิ่มขึ้นมาครับผม
อย่างช่วงนี้หันมาฟิตหุ่นมันคือมันเกี่ยวกับที่เราจะไปโชว์ body ในคอนเสิร์ตหรือเปล่าวะหรือยังไง
เออ ฟิตเพื่อสุขภาพที่ดีครับผม
อ่า
สำหรับโชว์อันนี้อาจจะต้องดูอารมณ์ตอนนั้นครับผมว่าจะมีโชว์หรือไม่โชว์แต่ที่สำคัญคือพอเรารู้สึกตัวเองเรารู้ตัวเองว่าแบบเราเริ่มอ้วนขึ้นนะน้ำหนักเราเริ่มขึ้นนะเริ่มเหนื่อยง่ายขึ้นนะ มันคือการที่เราหันกลับมารักตัวเองครับผมก็คือการออกกำลังกายครับผมใช่
แต่ตอนนี้พอใจยัง
มันโอเคหรือยัง
ยัง ยังครับผมยังรู้สึกว่า คือผมตัดสินตัวเองจากการที่ร้องเพลงที่จะไปโชว์ถ้ายังเหนื่อยอยู่มันก็ยังไม่พอใจหรือว่าเตะบอลถ้ายังสนามเล็กยังเหนื่อยอยู่ก็ยังไม่พอใจยังรู้สึกว่าแบบมาสามารถปอดเราสามารถแข็งแรงได้มากกว่านี้เพราะเมื่อก่อนเราทำได้อะไรประมาณนี้ครับ
แสดงว่าเรารู้สึกนอยเวลาแบบว่าเราซ้อมร้องเพลงแล้วมันรู้สึกเหนื่อยอย่างเงี้ย
ง่าย
ใช่ใช่ครับผมเพราะว่าขนาดเราร้องอยู่เฉยๆที่บ้าน สภาพแวดล้อมมันอำนวยอยู่แล้วอะครับเรายังเหนื่อยเลยแต่พอวันจริงปุ๊บบนเวทีคนเยอะๆความตื่นเต้นการ movement มันจะยิ่งเหนื่อยกว่าเดิมก็เลยแบบน่าจะยังไม่พอครับผมใช่
ห่วงนะครับห่วงความรู้สึกของแฟนคลับว่าวันที่เราโชว์จริงมันจะไม่เต็มที่อย่างเงี้ยครับ
ห่วงห่วงครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาก็รอมานานแล้วก็ อยากจะทำให้มันเต็มที่จริงๆเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่รวมตัวกัน8คนมันก็ไม่ได้เป็นการรวมตัวที่ง่ายๆขนาดเวลาซ้อมนัดซ้อมคือแบบ นัดตารางคิวกันนัดเดือนต่อเดือนล่วงหน้าเลยอะครับผมก็แบบอยากจะทำให้มันดีจริงๆครับผม
ตอนนี้ซิกแพคมายังครับแฟน
เออถ้าลองจับดูมันจะเห็นแบบ ก็เป็นร่องนะแต่ว่ามันนิ่มไง มันยังไม่แข็งไง
แต่ว่าเหมือนเรายังโชว์อยู่แค่ช่วงบนๆเนาะแต่เนาะยังไม่มาก
ใช่ครับเพราะตอนนี้เล่นอกเล่นไหล่ไงก็โชว์แค่นั้นไปก่อน
อ๋อ
เออ
แฟนก็ฮือฮาอยู่
ใช่
ใช
นะ
่
เป็นช่วงโปรโมทตัวเองว่าเฮ้ยเราออกกำลังกายนะเราไม่อยู่บ้านเล่นแต่เกมนะ ใช่ครับผม
แสดงว่าเดี๋ยว6แพ็คมาเราจะได้เห็นในท่อนที่เป็น
ในงาน
คอนเสิร์ต
ท่อนต่ำลงอีก
ไม่รู้ครับผมหรืออาจจะแบบถ้าเล่น V shape ปุ๊บเออไม่รู้ไม่รู้ครับผมแต่ด้วยความที่อยู่บ้านผมไม่ค่อยใส่เสื้ออยู่แล้วไงแล้วแบบเวลาถ่ายรูปอะไรพวกนี้ก็ขี้เกียจจะลงไปใส่
เออมีใคร เออ
อะไรพวกนี้ขี้เกียจซัก
มีใครช่วย train เป็นพิเศษไหมในการออกกำลังกาย
เอออยู่บ้าน train เองครับผม
อ่า
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเคยไปหาเทรนเนอร์แล้วรู้สึกว่าระยะเวลาการขับรถจากบ้านเราอ่ะไปที่เทรนเนอร์อะมันทำให้เราหมดแรงแล้วตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรแข่งกับใจตัวเองมากกว่าตอนแรกคิดว่าออกกำลังกายที่บ้านซื้อฟิตเนสมาหรือว่าอะไรพวกเนี้ยออกกำลังกายเองที่บ้านมันจะทำให้สะดวกสบายกว่าปรากฏว่า ขี้เกียจ ต้องแข่งกับใจตัวเองครับผมใช่
ไม่มีแข่งกับเพื่อนเหรอครับว่าเฮ้ยใครซิกแพคมาก่อนจะได้
ไม่มีครับส่วนใหญ่แข่งกับตัวเองมากกว่าใช่ครับผมแล้วก็โชคดีที่พี่ๆนอฟิตเนสเขายกเครื่องออกกำลังกายมาให้ฟรีเพราะว่าแบบพ่อเต่าแนะนำมาไง เราก็ลอง พอเอามาปุ๊บพ่อเต่าก็พิมพ์มาเลยบอกว่าออกกำลังกายเนี่ยนะลูกวันนี้วิ่งหรือยังเป็นแรงผลักดันอีกอย่างหนึ่งครับผมว่าถ้าเราไม่ออกเดี๋ยวจะโดนพ่อเอาครับใช่
พอเริ่มโชว์ด้านท่อนบนอย่างนี้มีคอมเมนต์แซวแบบ
ใช่ครับผมก็ พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนก็แซวมาครับผมก็
อ่า
รู้สึกว่า ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุอ่ะ เรายิ่งแบบเวลาแฟนคลับ เขาเรียกว่าอะไรวาดรูปเสื้อผ้าเพิ่ม
อ่า
เรารู้สึกว่าเราชอบดูแล้วยิ่งยุไงเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเปลือยท่อนบนถ่ายคู่กระจก หยอกหยอก
<laughs> ยอดไลค์ทะลุทลายไหมครับ
อะไรนะครับ
ยอดไลค์ถล่มทลายไหมครับ
ยอดไลค์ก็ดีครับเวลาถอดเสื้อยอดไลค์ก็ engagement ก็ขึ้นครับผม
เออ
ใช่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มมาทาง TikTok แล้วครับ
อ่า
อ๋อ
เริ่มรู้สึกว่า เอาจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยอินกับ TikTok มาเลยแต่พอแบบ ว่างๆมีวันหนึ่งว่างๆเลยเอ้ยโหลดมาลองดูดีกว่าเพลินมากเลยชั่วโมงต่อชั่วโมงคือมันดูได้เรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย TikTok engagement นั่นก็ดีนะ ลองดูเอ้ยแต่เราไม่ใช่สายเต้น ลองฝืนตัวเองดูก่อนเฮ้ยลองเต้นดูเป็นไงล่ะภาพที่ออกมาแยบแยบแยบเลย
ก็ได้อยู่นะแฟนๆก็เข้ามาเยอะอยู่นะ
ก็ต้องฝึกกันต่อไปครับผมใช่ใช่ครับแต่ก็สนุกดีครับผม
เล่น เออเล่นแป๊บเดียวแต่คนติดตามแล้วคนแบบว่า
หลายหมื่นแล้ว
คนดูเยอะมาก
ใช่ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบคอย support ช่วยช่องทางเลย แล้วก็ account TikTok ผมมีประมาณ3 account อะ
<laughs>
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเพลง ที่ประกอบซีรีส์บังเอิญรัก ก็เต้น TikTok ทับ challenge ไปแล้วก็ลืม password ก็ต้องเปลี่ยน เรื่อยๆเลยอันเนี้ยคือไม่ลองเอาละเพราะว่าถ้าเราเอาปุ๊บจำ password ไม่ได้นะ ใช่ครับ
ฉายาไหมคะดาว TikTok ไหมแพน
ก็เดี๋ยวขอพิสูจน์ตัวเองในวงการ TikTok มากกว่านี้ก่อนครับผมเดี๋ยวยังไม่กล้าพูดว่าเป็นดาว TikTok ครับหลายๆคนเป็นดาวครับผม ผมอาจจะเป็นดินอยู่ตอนนี้ รอฟูมฟักอยู่ครับ
เห็นว่าเราเพลินกับการเล่น TikTok เคยถ่าย TikTok นานสุดกี่ชั่วโมง
ผมเป็นคน ทำอะไรเกินชั่วโมงไม่ได้อย่างแต่คอนเทนต์ล่าสุดอะก็คือ ภูมิใจตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราเป็น content creator ขนาดนี้แล้วเหรอกับการที่เอาขนมเข่งมาทอด แล้วแบบพอเฮ้ยแสนวิวแล้วมีกำลังใจในวันนี้ครับผมใช่ครับอันนั้นก็ประมาณ 30-40 นาทีได้ครับมานั่งตัดครับ
หลังจากนี้ก็คงอยากจะทำคอนเทนต์อะไรเสิร์ฟแฟนๆไหมครับ
เป็นคนไม่ค่อย plan อะไรล่วงหน้าเลยแบบเดี๋ยววันไหนคิดอะไรได้ก็จะทำครับผมอย่างฉลามชอบงับคุณก็คือแบบ ดูแล้วแบบมัน earworm อยู่ในหัวก็เอ้ยเอาสักหน่อยอยากลองงับดูเหมือนกัน ว่าจะเป็นยังไง ครับผม
เป็นไรงับหรือยังครับตอนนี้ งับไปยัง
งับไปแล้วงับไปแล้วครับผมแต่ก็จะเป็นงับแบบ ฉลามเก่งๆหน่อย
เออ
ใช่ครับผม
ตามกระแสไปเนาะ
ใช่ใช่ช่วงนี้ต้องตามกระแสไม่ได้ไม่ได้ มันกำลังมาเลยฉลามมันชอบงับคุณ แต่ผมนั้นชอบคุณงับอะไรก็เป็น อะไรครับผม เฮ้ยเขินมันเยอะ
<laughs>
ยังเป็นแบบพระพนมมือไหว้อยู่เลย คนอื่นเขาแบบยกนู่นยกนี่
อีกไม่กี่วันบัตรคอนเสิร์ตจะ ขายแล้ว
ครับผมก็อีกไม่กี่วันนะครับ ก็ บัตรคอนเสิร์ต Million Boy ก็จะเริ่มขายแล้วอยากให้ทุกคนตื่นเช้ามากันครับผมเวลา 10 นาฬิกาครับผมมากดให้ทันนะครับผมเดี๋ยวแปลนปลุกครับ เพราะช่วงนี้เป็นตื่นเช้ามั้ง เดี๋ยว9 โมงขึ้นเดี๋ยวผมทวิตเตอร์แล้วอย่าลืมกดบัตรกันนะอยากเจอทุกคนจริงๆครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่าดูทุกคนพี่ๆอีกทั้ง7คนเนี่ยตั้งใจมากครับกับโชว์นี้รับรองว่าถ้ามาดูเนี่ย คุ้มค่าบัตรแน่นอนครับผม
อ่ะโอเคเนาะค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ